อุ้ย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  อุ้ยอุ้ยดิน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 
ไม่กลัวไม่กลัว สู้ตายนะสู้ตายนะจ๊ะแม่เหมยสู้ตายนะ
หลังจากคำว่าสู้ตาย แม่เหมยก็อุทานออกมาไม่หยุดไม่หย่อนเลยทีเดียว เพราะว่าอยู่ดอยก็ไม่เคยเห็นปลาหมึกว่ายน้ำแบบนี้เลยค่ะ เจอแต่ปลาหมึกที่วางตามแผง นอนแน่นิ่งในถาดน้ำแข็ง และนี่เป็นครั้งแรกนะคะที่ได้ลองชิมปลาหมึกสดสดสดกว่านี้คงต้องว่ายน้ำไปกินในทะเลแล้วค่ะ
เดี๋ยวจะบอกคนที่ไม่เคยกินว่ามันรสชาติเป็นยังไง มันเคี้ยวไม่หมดเลย คาวหน่อย หมึกติดฟันไหมอะ เหนียวหน่อยนึงค่ะมันต้องซาซิมิอะค่ะ ซาซิมิมีไหมคะ อ๋อนี่เหรอคะ นี่ตัวเอง เมื่อกี้เรากินแบบเป็นตัวแล้วใช่ไหมที่แม่เหมยบอกว่า ถ้ามันเป็นซาซิมิมันจะอร่อยกว่าตรงที่ว่าเขาแช่น้ำแข็งมาให้มันก็จะกรอบกว่าแล้วมันก็จะไม่ค่อยเหนียวแล้วพอเขาลอกหนังข้างนอกมันออกนะคะตัวนี้ก็จะมีไข่ด้วยไข่ที่เขาบอกว่ากินดิบได้เลย แล้วก็จะมาพร้อมชุด วาซาบิ โชยุแล้วก็น้ำจิ้มสามรสเหมือนกันเขาให้น้ำจิ้มสามรสอะไร ดูตัวนี้ที่กินเป็นช็อตอะแต่ไม่กล้ากินไง มาสั่งกัน เนาะ เดี๋ยวลองชิมดูก่อนเลย แล้วแม่ค้าใจดีด้วยนะเธอคือเมื่อกี้สั่งเป็นช็อตแล้วทีเนี้ยกินไปแล้วก็คือ ไม่ค่อยกล้ากินเท่าไหร่ ก็เลยแบบ ให้เขาทำเป็นซาซิมิให้เขาก็ไม่บ่นนะเขาได้ค่ะ ที่นี่หาดสวนสนนะคะจังหวัดระยอง อยู่ ใกล้ๆ ยูทองวิลล่านะคะใกล้ๆเซเว่นด้วย ไม่ต้องไปถึงญี่ปุ่นแล้วตัวเอง นี่ หมึกยังหนึบๆอยู่เลย ฟรี วาซาบิขึ้นจมูก มาที่เนี่ย3 ปีละ ปีละรอบ3 รอบ รอบแรกยังไม่ได้กินเพราะว่าหมึกช็อตมันยังไม่บูมมันมาบูมตอนปีที่แล้วใช่หรือเปล่าแล้วพอมามันหากินไม่ได้ร้านค้าทั่วไปไม่ค่อยมีแต่ปีนี้หาดสวนสนละเลยเซเว่นมานิดหน่อยมีทุกร้านเลย สมใจอยาก สมกับที่อยู่ดอยลงมาทะเล จะได้เราก็อยากกินอยากรู้รสชาติแค่นั้นแหละไม่ได้กินเป็นวิสัยไม่ได้กินเป็นอาชีพ อยากรู้ว่ารสชาติมันเป็นยังไง เขาก็จะออกให้หมดนะ ขี้เคอร์มันรู้สึกว่าน่าจะโอเค คือจะบอกว่า หมึกถ้าเรากินเป็นตัวสดๆเนี่ยคือ เขาบอกว่ามันจะไม่คาวใช่ไหมแต่สำหรับแม่เหมยเหมือนแม่เหมยพูดตามจริงนะว่ามันจะรู้สึกคาวแล้วก็เหนียวกัดไม่ค่อยขาดนะคะ แต่ว่าแม่เหมยเคยกินแบบหมึกเนี่ยเป็นตัวอย่างนี้แหละแต่ขอให้เขาไปทำเป็นซาซิมิก่อนเขาก็จะลอกหนังข้างนอกมันออกมันก็จะ ไม่ค่อยคาวหนึ่งไม่ค่อยคาวแล้วก็ไม่เหนียว แล้วก็กินง่ายอร่อยกว่าถ้าเลือกได้ก็เอาไปทำซาซิมินะคะ เพราะถ้าแบบนี้ก็สงสารเนาะเห็นแบบนี้ก็ <laughs> สะดุ้งตลอดเลย นั่นไงนั่นไงนั่นไง
และจานนี้นะคะก็คือซาซิมิแบบที่ยังไม่ได้ลอกหนังนะคะ เราจะเห็นเม็ดสีในหมึกวิบวับระยิบระยับเลยนะคะ ถ้าเม็ดสียังระยิบระยับวิบวิบวับวับแบบนี้แสดงว่าสดมากๆเลยค่ะ คลิปนี้ต้องขออภัยคนที่ไม่ทานดิบด้วยนะคะ
เป็นสี
ไม่ใช่มั้งอันนี้มันเป็นเซลล์ผิวมันที่มันเปลี่ยนสีได้
ให้มันดูมันเหมือนมีชีวิต
เซลล์มันยังไม่ตาย
เซลล์มันยังไม่ตาย
อร่อยกว่าอร่อยมาก ค่อยเจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย